สวัสดีมีความสุขนะคะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคน วันนี้พบกับแม่หมอช่อง Abundant Love Tarot อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันในหัวข้อเรื่อง ศักยภาพของคุณกำลังถูกเปิดออก เราจะให้ไพ่ทั้งสามสำรับนี้นะคะ มาบอกกล่าวคุณว่าศักยภาพของคุณที่กำลังจะเปิดออก เป็นเช่นไร ขอให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่ทาโรต์สองสำรับแล้วก็ใช้ไพ่ออราเคิลกุญแจนะคะ ไขปัญหาให้คุณ เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าจะมาเป็นอย่างไรบ้าง จะมีอะไรเปิดให้คุณได้รับรู้รับทราบบ้าง เริ่มกันเลยค่ะขออนุญาตครุครูบาอาจารย์ องค์ประจำตัวของข้าพเจ้า และขออนุญาตครุครูบาอาจารย์ องค์ประจำตัวของผู้ที่มาพบเห็นคลิปนี้ สิ่งใดควรรู้ให้ได้รู้ สิ่งใดควรเห็นให้ได้เห็น ให้ออกมากับหน้าไพ่นะจ๊ะใต้สำรับนะคะ เป็นคิง คิงถือเหรียญ คุณเป็นคนที่พกความโชคดีมาเนาะ คุณเป็นคนที่ทำมาค้าขายหรือมีเขาเรียกอะไรอะ เพอร์เฟกต์ในการที่จะหยิบจับกระทำเกี่ยวกับการเงินเนาะดวงคุณการเงินจะไม่ขาดไม่คล่อง ถึงแม้ตอนนี้เวลานี้คุณจะอึดอัดขัดเคือง หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ต่อไปในภายภาคหน้าคุณก็จะได้คล่องตัวขึ้น นี่เลยค่ะ คิงถือเหรียญมาเป็นใบแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวตนของคุณห้าใบเนาะ ตัวตนของคุณจะบอกคุณว่าอย่างไรบ้าง คุณเป็นคนหยิบจับสิ่งใดไม่ว่างานไหนเนาะ เป็นเงินเป็นทอง ทำโปรเจกต์ ทำทุกๆช่องทาง แลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ เกือบทุกๆอย่าง หรือว่าหยิบจับงานใดหรือทำสิ่งใด ลงมือทุกๆอย่างก็เป็นเงิน สิบไม้นะคะ ใบแรกของคุณ ใบแรกของคุณเป็นสิบไม้ คุณจะมีการงานที่ขยับขยาย ที่เหนื่อยหนักอยู่นะตอนนี้ หรือคุณมีความเหนื่อยกับงานเนาะ ความเหนื่อยกับงาน ฉันลงแรงลงไปเท่าไหร่ยังไม่เห็นผลงานอะไรกลับมาประมาณนั้น ใบต่อไปเป็นสามถ้วยนะคะ สามถ้วย สามถ้วยคือความสุข คนเป็นคนที่มีความสุขมาก ความสุขในที่นี้คุณ คุณปล่อยวางได้ทุกอย่าง ถึงงานจะหนักงานจะเหนื่อย คุณก็บอกว่าคุณเอาอยู่ คุณเอาอยู่ คุณใช้ชีวิตแบบเติมเต็ม เติมเต็มให้ตัวเอง หาของกินอร่อยอร่อยเมื่อเหนื่อยมาแล้วหาของกินอร่อยอร่อย สิ่งไหนที่เป็นของฝันของกำนันเติมเต็มให้ตัวเองตลอดนะคะ ไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็มให้ตัวให้ให้ตัวคุณ คุณเติมเต็มให้ตัวคุณเอง แปดถ้วยจ้า คุณจะเป็นคนช่างเลือก ช่างเลือกแล้วก็ชอบเดินทาง ช่างเลือกแล้วก็ชอบเดินทาง สนใจใฝ่เรียนใฝ่รู้ ชอบที่จะเติบโต ชอบที่จะขยับขยาย หกเหรียญนะคะ เห็นมือไหมคะ มือที่ยื่นเงินส่งมาให้คุณ ต่างคนต่างไขว่คว้า ต่างคนต่างไขว่คว้า แต่ก็ลงมาหาคุณนะคะ คุณจะหยิบจับไขว่คว้าเงินไว้ได้ นี่เลยจ้ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่ชอบแบ่งปันแล้วก็ให้ทาน มือที่อยู่ข้างบนเห็นไหมคะ มือหนึ่งเนาะ แล้วก็มือข้างล่างเป็นห้ามือที่จะมารับ มือผู้ให้จะสูงกว่ามือผู้รับเสมอ นี่เลยค่ะ คือตัวของคุณ คุณเป็นคนชอบทำบุญให้ทานชอบแบ่งปันแล้วก็ชอบช่วยเหลือ จิตใต้สำนึกของคุณจะเป็นแบบนั้นนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวตนของคุณอีกหนึ่งใบนะคะ Page of Cup นะจ๊ะ เด็กถือถ้วย คุณเป็นคนที่มีความสุข มีความเมตตาอยู่ในตัว แล้วก็ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ใครที่เดือดร้อนมา คุณพร้อมที่จะช่วย ไม่สนว่าตัวเองจะมีหรือไม่มี ขอให้ได้ช่วยไว้ก่อน นี่ความสุขของคุณ ศักยภาพของคุณอยู่ตรงนี้ คุณจะได้เปิดใช้ศักยภาพของตัวเอง ในชีวิตของคุณ ที่ถูกปิดไว้เนิ่นนานจะได้ถูกเปิดขยายออกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันสิบใบนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรคุณบ้าง ไพ่ตัวตนของคุณ คุณเป็นคนอ่อนโยน คุณเป็นคนชอบช่วยเหลือ ชอบทำบุญให้ทาน ชอบแบ่งปัน และคุณจะแอคทีฟในหน้าที่การงานทุกๆช่องทาง เงินทองของคุณเห็นไหมคะ แบ่งปันหยิบยื่น ไม่หวง เพียงแค่คุณมี ไม่ว่าจะมีเล็กมีน้อย คุณพร้อมแบ่งปันนะคะ อีกในหนึ่งคุณไม่มีความเห็นแก่ตัวในตัวเอง คุณพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้คนเพื่อนมนุษย์ ทุกอย่างคุณทำและคุณมีความสุข สิ่งที่ได้คือความอิ่มเอมใจของคุณเอง มันเป็นสัญชาตญาณของคุณที่มาจากอดีตนะ สัญชาตญาณของคุณมาจากอดีตที่คนชอบช่วยเหลือชอบเมตตา เราจะมาเปิดกันสิบใบนะจ๊ะ ใบแรก ควีนถือไม้นะคะ ควีนถือไม้ ใบแรกควีนถือไม้ คุณเป็นคนเข้มแข็งแข็งแกร่ง สู้และลุยมาก เดอะฟูค่ะ เดอะฟู คุณเป็นคนที่รักอิสระ ใช้ชีวิตแบบมีความสุข ชีวิตนี้คุณไม่ยึดติดกับสิ่งใด ไม่ยึดติดกับสิ่งใดที่ว่า คุณชอบทำบุญให้ทานไม่ยึดติดกับสิ่งของทรัพย์สินหรือ แม้แต่ร่างกายของตัวเองเนาะ ปล่อยไปตามกาลเวลา ไม่ใช่ว่าปล่อยไม่ได้ดูแลตัวเองนะคะ คือปล่อยแบบว่า ถึงเวลาก็ดูแลบ้าง แต่ตามวาระเนาะ ตามวาระ อัศวินถือดาบนะคะ อัศวินถือดาบ คุณพร้อมสู้ พร้อมลุย พร้อมพุ่งทะยาน ไม่ว่าคุณจะทำงานกิจการใดเนาะ คุณลง ลงมือลงแรงอย่างเต็มที่ ไม่รอช้าเลย พุ่งไปข้างหน้าถือดาบวิ่งโล่ไปเลย พร้อมต่อสู้ พร้อมฝ่าฟัน ชีวิตคุณศักยภาพของคุณกำลังจะถูกเปิดออกนะคะ ในทิศทางใด ไพ่ออกมาให้แม่นยำเนาะ ไพ่ออกมา สองไม้นะคะ สองไม้ การงานของคุณจะพุ่งทะยาน ขยับขยาย ศักยภาพของคุณจะเป็นที่รู้จัก และจะเปิดให้คนรู้คนเห็น ว่าตัวตนของคุณมีความรู้ มีความสามารถ มีความรู้ มีความสามารถในทุกๆงาน ในทุกๆอาชีพ ที่คุณทำเก้า เก้าดาบนะคะ เก้าดาบ สิ่งที่ผ่านมาแล้ว ในอดีตของคุณ หนักหนาสาหัสเหลือเกิน คุณถูกเก็บ ศักยภาพของคุณ ไว้กับตัวเนาะ ไว้กับจิตใต้สำนึก ไม่กล้าที่จะเอาออกมาใช้ ไม่กล้าที่จะเอามาโชว์ ให้ผู้คนได้เห็นว่าคุณมีดีอย่างไร คุณไม่เคยกล้าที่จะแสดงออกในอดีตของคุณเนาะ ที่ผ่านมาแล้วคุณเก็บความ เก็บความคิด เก็บความวิตกกังวล เก็บความเครียด คุณปล่อยวางไว้ข้างหลังแล้วนะคะ คุณทิ้งความวิตกกังวลทุกอย่าง เอาไว้ข้างหลัง ต่อไปนี้คุณจะเริ่มเปิดศักยภาพของตัวคุณเอง ให้ผู้คนได้รู้ได้เห็นนะคะ นี่เลยค่ะ อนาคตข้างหน้าของคุณเป็นเดอะซันนะคะ ศักยภาพของคุณถูกเปิดออก แสงสว่างแห่งพระอาทิตย์ กระจายส่องแสงให้กับผู้คน คุณจะได้รับพลังจากพระอาทิตย์ที่ส่องลงมายังล่างของคุณเนาะ หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับประกาศเลยว่า นับแต่บัดนี้ศักยภาพของฉันที่เก็บไว้เนิ่นนานบัดนี้ ฉันขอเปิดออก และเอาออกมาใช้ประโยชน์ให้กับผู้คนได้รู้ได้เห็น นี่เลยค่ะ เดอะซันคือชื่อเสียงเงินทองโชคลาภนะคะ ชื่อเสียงเงินทองโชคลาภในทั้งหน้าที่การงานแล้วก็ทุกๆช่องทางเนาะ เดอะซันมาการันตีมากับเดอะฟูลด้วย ชีวิตนี้คุณไม่ยึดติดยึดติดกับสิ่งใดเนาะ คุณพร้อมปล่อยวางความทุกข์ความวิตกกังวล ทิ้งมันไว้ข้างหลัง คุณไม่หวนไปดูมันอีก คุณไม่เก็บมาคิด เพราะทุกอย่างมันคือบทเรียนของคุณทั้งหมด ต่อไปนี้คุณจะก้าวและเดิน ด้วยความสุข หกถ้วยนะคะ หกถ้วย คุณจะมีลูกหลานบริวาร คนคอยช่วยเหลือหรือมีลูกน้องบริวารที่ดีเนาะ จะมีคนคอยช่วยเหลือ หรือจะมีลูกน้องบริวารที่ดี ช่วยหยิบช่วยจับช่วยขยับขยายทุกๆช่องทาง คิงถือเหรียญออกมาอีกแล้วใบแรกของคุณเนาะที่เป็นใต้สำรับเนาะออกมาอีกแล้ว ประกาศให้คุณรู้ว่านับแต่วินาทีนี้ศักยภาพของคุณ ในการทำมา ในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็ตาม ไม่ว่าจะค้าขาย หรือทุกๆอาชีพ จะถูกนำออกมาใช้ จะถูกเปิดออก ให้คนได้รู้ได้เห็นว่าคุณมีดีอย่างไรเนาะคุณมีดีอย่างไร มันจะได้เอาออกมาใช้นะคะ เตรียมรับทรัพย์รับโชคนะคะ คิงถือเหรียญมากับเดอะซัน เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณทุกๆช่องทาง ในหน้าที่การงานของคุณนั่นแหละ ในหน้าที่การงานของคุณอาจจะมีการขยับขยาย ขยับขยาย ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง หรือ ทำมาค้าขาย เปิดจ็อบ เปิดอะไร ก็แล้วแต่เปิดบริษัทหรือค้าขายสิ่งใดมีลูกค้ามากมาย อันนี้ เป็นกว้างๆเลยนะคะ แม่หมอจะบอก ในวงกว้างเลย จัดเบนนะคะ เวรกรรมของคุณ ถูกปลดปล่อยออกไปแล้วเนาะ เวรกรรมของคุณ ถูกพิพากษาถูก เรียก ศักยภาพของตัวเอง ให้เปิดออกเปิดกว้าง ให้ผู้คนได้รับรู้นี่เลยจ้ะ เวรกรรมหมดไปเนาะ คุณจะพบหนทางสว่าง ความก้าวหน้า กำลังมาหาคุณ ความก้าวหน้ากำลังหาคุณ ไพ่ใบสุดท้ายจะบอกอะไรคะในสิบใบ หนึ่งดาบจ้า หนึ่งดาบ คุณจะได้พบความสำเร็จ ศักยภาพของคุณถูก ได้เอาออกมาใช้ ได้ขยับขยายหนึ่งดาบความสำเร็จทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นการเรียน การติดต่อสื่อสารกับผู้คนความสำเร็จ ในหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าเนาะ นี่เลยจ้ะ คุณจะพบช่องทางสว่างไสวของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำงานกิจการใด ศักยภาพของคุณที่ซ่อนไว้ ในอดีตเนาะ ในอดีตหรือชาติภพก่อนๆที่ติดตัวคุณมา บัดนี้มันถูกเปิดออกแล้วก็ถูกเปิดใช้ ด้วยตัวคุณเองแล้วนะคะ จากความกลัวของคุณที่ไม่กล้าลงมือสักที นับแต่วินาทีนี้ที่พบเจอคลิปนี้เนาะคุณจะได้เปิดประตูเอาออกมาใช้ ให้กับ ให้กับทุกๆอย่างเนาะ เปิดออกมาใช้ให้เต็มที่เลย ชีวิตคุณหลังจากนี้จะพบทางสว่างที่ดีงามสว่างไสวนะคะไพ่ออกมาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวแม่หมอจะใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งเนาะ มาเปิดให้คุณรู้คุณเห็นว่า หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่จะแนะนำสิ่งใด ไพ่ของคุณสวยงามมากนะคะมี King มี Queen มี The Sun มี The Fool มี Judgment เวรกรรมของคุณหมดไปนะคะ สุดยอดมาก ขอน้อมรับพลังงานนี้ด้วยนะคะ นับแต่วินาทีนี้หายใจเข้า มีแต่โชคหายใจออกมีแต่โชค สมบูรณ์พูนสุขค่ะ ไพ่ใบต่อไปนะคะสำหรับนี้จะบอกอะไรคุณนะคะ ใบที่หนึ่ง สี่เหรียญจ้า คุณจะได้ เก็บหอมรอมริบเนาะ เก็บหอมรอมริบ คุณจะมัธยัสถ์แล้วก็มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ แปดไม้เท้านะคะการงานขยาย ชีวิตของคุณจะได้เจริญก้าวหน้าจะเติบโตด้วยศักยภาพของคุณ คุณจะเป็นที่รู้จัก นับหน้าถือตาของผู้คน สองเหรียญนะจ๊ะ ชีวิตคุณจะได้ balance จะได้หมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายเนาะ จะได้ balance หมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายความสมดุลจะเข้ามาหาคุณ ความสมดุลทุกๆช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตหน้าที่การงานคุณปรับสมดุล ให้อยู่ในความถูกต้องและดีงามได้การงานทุกๆช่องทางก็ขยับขยายดี ชีวิตก็ราบรื่นดี Temperance ค่ะ คุณจะได้ขยับขยายเปลี่ยนถ่ายพลังงานของคุณ คุณจะได้เติบโต สิ่งที่คุณคุณเคยซ่อนไว้เนาะ ในทุกภพทุกชาติบัดนี้มันจะกระจายแสงสว่างของคุณออกมาให้คนได้รู้ได้เห็น ว่าคุณนี่ก็มีดีนะ สำหรับคนที่เคยเคยถูกมองข้ามเนาะเคยไม่เป็นตัวเองเคยไม่เป็นตัวเองเคยฟังแต่คนอื่นกลัวคนอื่นว่าอย่างนู้นอย่างนี้เนาะกลัวไปหมดบัดนี้คุณวางความกลัวของคุณน่ะ ลงหมดเลย คุณกล้าที่จะเผชิญกับโลก เผชิญกับความจริงทุกๆช่องทาง หนึ่งดาบออกมาอีกแล้วเห็นไหมคะ ชัยชนะความสำเร็จของคุณศักยภาพของคุณจะถูกเปิดออก ให้ผู้คนได้รู้ได้เห็นชัดเจนแจ่มแจ้ง ชัดเจนแจ่มแจ้งพลัง ของคุณที่อยู่ในตัวถูกเปิดถูกปลุกออกมาใช้ ในทางที่ดีนะคะ ในทางที่ดี Queen of Cup นะจ๊ะ คุณจะมีคนนับหน้าถือตา นับหน้าถือตาคุณจะเป็นแม่ เป็นคนที่ชอบดูแล take care ผู้คน ชอบช่วยเหลือ ชอบเมตตา ชอบจัดการเนาะ จัดการดูแลผู้คน ไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านหรือเพื่อนๆทั่วไป คุณให้ความสำคัญกับพวกเขาทั้งหมด คุณไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ลูกหลานบริวารของคุณนะคะ เพจถือถ้วยลูกหลานบริวารของคุณ เวลานี้ก็คือบอกได้ว่าได้เชื่อฟังคุณ จากที่เมื่อก่อน คุณพูดอะไรไม่มีใครรู้ใครเห็นใครฟัง เหมือนพูดปิดทองหลังพระ พูดไปก็ไม่มีใครหันมามองคุณ แต่เดี๋ยวนี้ มันเปลี่ยนไปแล้วนะจ๊ะ มันเปลี่ยนไปแล้ว คุณพูดจาหรือคุณคุยอะไรออกไปก็คือมีคนสนใจเนาะ มีคนสนใจให้ความสำคัญคุณ ศักยภาพของคุณ รัศมีของคุณแผ่ออกมาให้เขา แผ่ความเย็นความเมตตาเนาะ ออกมาให้เขาได้รู้ได้เห็น เขาก็จะเชื่อฟังแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนของคุณ หกไม้เท้า คุณจะมีการงานที่ขยับขยาย คุณจะเติบโต คุณจะสร้าง The Victory Card นะจ๊ะ คุณจะหยิบจับสิ่งใด มีแต่ความสำเร็จ มาพร้อมชื่อเสียงเงินทองนะคะ เงินทองของคุณก็ balance ได้ทุกๆช่องทาง ห้าดาบนะจ๊ะ คนที่เคยเป็นประเด็นกับคุณ เนาะ เคยบอกไม่ฟังเคยหัวแข็งเคยดื้อรั้น บัดนี้นะ เขาเหล่านั้นก็ลดทิฐิคำพูดลงเนาะ หรือคนที่คุณมีประเด็นด้วย คุณตัดจบเนาะ คุณตัดจบ คุณไม่สนใจพวกเขาอีก เขาจะพูดอย่างไร เขาจะทำยังไงกับคุณ คุณไม่หันไปมองเขาอีกต่อไป คือคุณทิ้งทวนไปแล้วเนาะ เมื่อไม่ได้ดังใจหรือทำอะไรไม่ถูกต้อง เอ่อ เราก็ไม่สนใจกันดีกว่าเนาะ ไม่สนใจกันดีกว่า นี่คือคุณตัดจบไปเลยนะคะ ทิฏฐิคำพูดอารมณ์ของผู้คนที่มีเข้ามาหาคุณ เจ็ดดาบนะคะ นี่เลย คุณพร้อม ที่จะลุยจะสู้ไปกับทุกๆปัญหา ทุกๆปัญหาที่เข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนที่คิดร้ายหรือใครก็แล้วแต่ ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ คนพวกนั้น จะทำอะไรคุณไม่ได้เลย เพราะคุณ ตัดจบไปหมด ทุกๆปัญหา ที่เคลียร์ไม่ได้เคลียร์ไม่ตก เดี๋ยวจะมาขยายห้าดาบกับเจ็ดดาบให้นะคะว่า มันเป็นอย่างไรบ้าง แต่จริงๆคุณจบไปหมดแล้วนะคะ กับสิ่งที่เข้ามารบกวนจิตใจคุณศักยภาพของคุณ เพราะคุณวางได้หมดแล้ว ห้าดาบเป็นอะไรจ้านี่เลยห้าดาบเป็นสามเหรียญ ปิดจบไปหมดนะคะ ปิดจบไปหมดคุณจะพบ เงินทองโชคลาภจ็อบพิเศษของคุณ เป็นสามเหรียญนะจ๊ะห้าดาบ เจ็ดดาบเป็นอะไรจ๊ะ เป็นความสำเร็จค่ะเจ็ดดาบเป็นความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งนี่เลยนะคะไพ่สิบใบของคุณที่ออกมาศักยภาพของคุณตัวตนของคุณถูกเปิดออก งอกงามนะคะชีวิตคุณจะพบช่องทางที่สว่างไสว ในอาชีพหน้าที่การงานและก็วิถีชีวิต นี่เลยนะคะ ชีวิตของคุณศักยภาพของคุณ สำรับแรก สิบใบแรกก็มี The Sun เนาะมี The Sun มีโชคลาภมาทุกๆช่องทาง สำรับที่สองก็ออกมาให้เห็นว่าคุณประสบความสำเร็จแน่นอนในชีวิตนี้เนาะ ศักยภาพของคุณถูกเปิดออกคุณจะได้พบกับความมั่งคั่งมั่งมีทุกๆช่องทางนะคะ อันนี้แม่หมออ่านตามหน้าไพ่เลยเนาะ มันออกมาดีแบบนี้ขอน้อมรับพลังงานด้วยคน จะให้ไพ่ กุญแจเปิดให้ห้าใบนะคะว่า จะมีอะไรบอกกล่าวคุณบ้าง หลังจากนี้เนาะแนะนำอะไรนะคะไพ่แนะนำอะไรคุณ ข้ามอุปสรรคเห็นไหมคะ คุณจะข้ามอุปสรรคข้ามตัวตนเก่าคุณปล่อยวางตัวตนเก่าคุณจะข้ามไปพบความสำเร็จ ข้ามไป สู่ความสำเร็จเนาะ ข้ามได้นะคะคุณข้ามได้ข้ามอุปสรรคได้หมดคุณผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหมดเลย ชีวิตก้าวหน้า คุณจะเก็บความ วิตกกังวลทิ้งไปหมด คุณจะรับแต่พลังงานดีๆที่เข้ามาหาคุณรับความประทับใจสิ่งไหนที่เป็นความสุขคุณเก็บสิ่งไหนที่เป็นความทุกข์คุณไม่เก็บนะคะนี่ความประทับใจคุณเก็บแต่สิ่งที่ดีๆนี่เลยความประทับใจ คุณจะพบเจอความประทับใจคุณจะเก็บแต่สิ่งที่ดีนะคะชีวิตคุณจะเปิดรับแต่สิ่งที่ดี โชคลาภหลั่งไหลเข้ามานะคะ เดี๋ยวอีกสามใบไพ่จะแนะนำอะไรคะ เกินคาดเกินจริงนะคะ ชีวิตคุณหลังจากนี้จะพบสิ่งที่ไม่คาดฝัน จะพบความก้าวหน้าและสว่างไสว เกินจริงเกินจริง ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ มันก็เป็นไปได้ ขอให้คุณมีศรัทธาและความเชื่อมั่นนะคะ ในการดำเนินชีวิตของคุณ ศักยภาพของคุณจะโดดเด่น จะโดดเด่น ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ ขอนะคะ ต้อยต่ำนะคะ ก็คือความหมายคุณต้องให้ให้ทำบุญให้ทานนะคะ ไพ่ใบนี้คุณต้องแบ่งปัน เมื่อคุณมีแล้ว เติบโตแล้ว คุณต้องแบ่งปันให้กับผู้ตกทุกข์ได้ยากเนาะ ชีวิตของคุณ ศักยภาพของคุณ ศักยภาพของคุณคือคุณเป็นคนมีเมตตา คุณจะได้ใช้ตรงนี้ แผ่กระจายความเมตตาของคุณช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แล้วก็ผู้คน ช่วยในที่นี้ช่วยตัวเองให้เต็มก่อนนะคะ แล้วก็แบ่งปัน ไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วไปช่วย ไพ่บอกแบบนี้ว่าคุณต้องเต็มก่อน ฟื้นตัวเองก่อน แล้วก็พร้อมที่จะช่วยผู้อื่นนะคะ ใบสุดท้าย บันทึก คุณจะได้บันทึกความสำเร็จของคุณ ลงในโปรแกรมชีวิต คุณจะได้จดจำความสำเร็จของคุณ เอาไว้ เป็นความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งนะคะ เป็นยังไงคะ ไพ่ออกมาสวยมากเลยนะคะ ศักยภาพของคุณถูกเปิดออกเปิดใช้น้อมรับพลังงานบวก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  ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ได้มีโอกาสมาเปิดไพ่ให้คุณในวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ใครที่พบเจอคลิปนี้ ขอให้คุณมีความสุขมั่งคั่งมั่งมี อย่าเจ็บอย่าจน ทุกคนเลยค่ะ สวัสดีนะคะ